คัมภีรภาพก็อยู่ที่นี่เอาคัมภีรภาพก่อนเนาะมันหยาบมองเห็น
ครับ
คำว่าคัมภีรภาพนี่ ที่ว่าจบ ปริญญาเอกปริญญาโทดุษฎีบัณฑิต ฉันต้องปริญญานิพนธ์มันไม่ได้หนึ่งในล้านของบรรพบุรุษเลยเข้าใจไหม
ครับ
แต่ละเผ่าละพันธุ์คำว่าบัญญัติคำเดียวนี่
ครับ
รู้จักคำบัญญัติไหม
ครับ
เป็นคำศัพท์ภาษาธรรมทั่วไป แต่ภาษาไทยเรียกว่าตั้งชื่อไง
ครับ
ในพื้นดินในน้ำบนอากาศนี่ แค่นี้ก็จะเห็นคัมภีรภาพที่ก่อนเราค่อยว่าเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องอำนาจจิตเรื่องพลังเรื่อง ฤทธิ์ แค่ในโลกธาตุใบนี้ที่มองเห็นด้วยตาก็ดีได้ยินด้วยหูก็ดีสัมผัสด้วยจมูกหายใจก็ดีด้วยกายก็ดี
ครับ ครับ
มันเข้าไปส่งหลอกใจตลอดแล้วที่นี่คัมภีรภาพคือตั้งแต่น้ำถึงบนบกถึงอากาศตั้ง ต้นไม้พืชพันธุ์อาหารน่ะตั้งแต่ต้นใบหญ้าถึงต้นไม้สัตว์ทุกชนิดตั้งหมดถึงช่าง
ครับ
บรรพบุรุษและบัญญัติครบ
ครับ
ไม่สามารถที่จะมา เรียกชื่อ แต่งให้ไปครบได้แต่มันมี คำบัญญัตินั้นมันหนึ่งทนานเล่าขานและนิทานและสองประวัติการ และสามประวัติศาสตร์
ครับ
มันนับพันกับเล่าขาน
ครับ
ถ้าพอนานเป็นประวัติการเป็นประวัติพุทธกาลอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นอนมาแบบสุโขทัยนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วทีนี้ตั้งชื่อ
ครับ
คนมีกี่ชื่อเฉพาะคนอย่างเดียวนะตั้งแต่หมดถึงช้างมีกี่ชนิดสัตว์
ครับ
ตั้งแต่ใบหญ้าถึงคนนี่มีกี่ชื่อหัวนี่มีกี่ชื่อ หัวชื่อเดียวแต่ในหัวมีกี่ชื่อ
ชื่อเดียว นับไม่ถ้วน
เอาเฉพาะตาอย่างเดียวนี่
ครับ
ขนตาหนังตาเปลือกตาแก้วตาตาดำตาขาวตาตาตาสั้นตาเจ็ดตาบวดตาบอดตาแจ้งตาแห้งตาเปียก นับได้ไหมนี่แหละคัมภีรภาพ ที่พระท่านรู้หรอไม่ใช่มันไปพูดอื่นละคัมภีรภาพส่วนนี้เป็นส่วนวิญญาณ
ครับ ครับ
เป็นนามขานเป็นนามเพราะมันเกิดจากรูปนี้
ครับ
ไอ้ที่บอกไม่ต้องมีรูปมาทำไม่มีนู่นมานี่ไอ้คนพูดมันมีรูปไหม
มีโลก
มันมีรูปมันถึงได้มี วิญญาณถึงได้มีคำเรียกขานตั้งชื่อบัญญัติ
ครับ ครับ
มันถึงได้ใจจะได้รู้ของละเอียด
ครับ
ธรรมะ
ครับ
อันนั้นเป็นธรรมะอันนั้นไม่ใช่เป็นธรรมชาติมันมีตั้งหยาบกลางละเอียดสิ่งที่หยาบโลกนี่เห็น
ครับ
หยาบแล้วก็ละเอียดละเอียดหยาบแต่ละชั้นแต่ละอย่างจิตความคิดละเอียด ว่าคิดไปเดี๋ยวนี้อยู่นี่คิดถึงไหนได้ไหมคิดถึงสำนักงานได้ไหม
ได้ ครับ
นานไหม
แป๊บเดียว
นานจิตมันละเอียดโนเกียไม่ต้องใช้ไวไฟไม่ต้องรอดาวปลอมขนาด
ครับ ครับ
แล้วถ้าจิตละเอียดเข้าไปอีกล่ะเขาเรียกอะไร ทิพย์
ครับ
นี่แหละมนุษย์ไม่อาจเห็นเทวดา เทวดาไม่อาจเห็น ผีไม่อาจ มนุษย์ไม่อาจเห็นผีผีไม่อาจเห็นเทวดาทำไมปรากฏเห็น
ครับ
เทวดาไม่อาจเห็นพรหม
ครับ
พรหมปรากฏพรหมไม่อาจ จะเห็นพระ
ครับ
ความละเอียดมันสีกันเอาวอกกี้ทอกกี้
ครับ
มันไปพ่วงอันดับปลอมได้ไหม
ครับ
แค่นี้เอา FM มันก็เรื่องของมันไปพ่วง อันดับปลอมก็ยังไม่ได้ทีวียังพอได้
ครับ
ทีวีปลอมแล้วมันละเอียดเข้าไปมัน พวกเราก็เห็นทั้งภาพทั้งเสียงเห็นไหมเห็นทั้งรูปคนละ
ครับ
แล้วก็สามารถมี
ครับ
power แบ่งไป ทีวีสถานีเดียวมีกี่ทีวีเนี่ยแถมยังพ่วงออกไปต่างประเทศอีก
ครับ
พูดคำเดียวแบ่งเสียงนี่ไปไม่รู้กี่วิญญาณหู
ครับ
ความละเอียด แล้วละเอียดขึ้นไปอีก คิดโฟน
ครับ
สามารถ อยู่คนละมุมโลกก็คุยกันได้
ครับ
มันเพราะอะไรเขาว่าละเอียดเต็มที่แล้ววิทยาศาสตร์
ครับ
แต่การทดยังไม่พอ
ครับ
ขีปนาวุธทั้งหลายนี่ ถ้าทำลายล้างก็มันต้องมีวัตถุ ไปทิ่มหอกดาบก้นหิวังมันไม่ใช่มีไฟจุดดิ จุดวัสดุแต่ถ้ามันก็พุ่งไปแรงไป ถูกกระทบก็แตกเป็นระเบิดสะเก็ดอะไร
ครับ
ว่ามันแรงแล้ว ถ้าจะให้มันมี power ทำลายล้างสูงล่ะทำไมก็เผาหินนี่
อืม
ครับ
เอาควันมัน ระเหยไปในอากาศไปถูกใครก็ ป่วยไข้ไม่สบายร่ม
ครับ
มันยังมองเห็นอ่ะ
ครับ
ปรมาณูไง
ครับ
ทำละเอียดทำลายล้างสูงเข้าไปเอาสิอะไรอ่ะ ไอระเหยพลูโตเนียมยูเรเนียมแร่ธาตุนี่เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ขึ้นมาเอาเป็นของ ไปใช้พลังงานก็แรง ตั้งแต่ก๊าซตั้งแต่ไอระเหยสปิกนิดนิวเคลียร์บ้านเราเรียกอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเขาทำลายกัน ถ้ามัน ละเอียดเข้าไปรู้ไหม พอที่จะ เห็นแสงอาทิตย์ไหม
อืม ไม่เห็น
เนี่ยแสงพระอาทิตย์
มองไม่เห็น
แต่ปรากฏไหม
ปรากฏ สิ่ง
เขาเรียกมองไม่เห็นแต่มองสว่าง
ครับ
ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์มืดไหม
มืด
นั่น แล้วลงมากี่ล้านไมล์ถึงแผ่นดิน
ครับ
โอ้หลายล้าน
นั่นแล้วร้อนด้วย
ใช่
ถ้าหาก มันมีแค่นี้ถ้ามันมีเอาดาวปลอมมาทดได้มันจะเป็นยังไง
ครับ อืม
แต่มันมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งแต่ดาวดวงไหนไม่รู้ถ้าเอามาทดสักหนึ่งทดหนึ่งเท่าสอง แค่3 เท่าถึง7 เท่า กดปุ่มเดียวโลกนี้ละลาย
ใช่
หรือสัตว์โลกสูญพันธุ์พวกที่
อื ม
ลืมชีวิต
ครับ
คิดให้ไกลเดี๋ยวนี้เขาเก็บได้แค่มาแสงสว่างสปิกว่าแสงโซลาร์เซลล์ไง
ครับ
อืม
ถ้ามาทดเป็น ระเบิดเหมือนทดไอ้นิวเคลียร์ทุกวันกัดสกัดแล้ว
อืม
ครับ
พวกที่มีฐานอำนาจในเทคโนโลยีกล้องนี่ก็ใช้ไม่ได้
ครับ
ใช่
ลืมชีวิต
อืม
เผ่าพันธุ์เหล่านั้นจะสูญพันธุ์
ใช่
ถ้าพวกมีฐานอำนาจในอุตสาหกรรม ลืมชีวิต กดเมื่อนั้นแหละกดปุ่มไฟฟ้าดับทั้งโลก